ใครได้สวดคาถานี้จะมีแต่ความร่ำรวยหาเงินคล่องๆครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำบทสวดมนต์ดีๆอีกหนึ่งคาถานะครับ เป็นคาถาสวดสั้นๆย่อๆแต่พุทธคุณสูงนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยคงต้องบอกกันก่อนนิดนึงนะว่าการที่จะสวดมนต์ให้เราเห็นพุทธคุณสูงๆเนี่ยใจเราเนี่ยต้องสงบในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ก็วิธีการที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยก็นั่งสมาธิก็ได้นะครับ ใครถนัดเดินจงกรมก็ได้นะครับ หรือจะเพ่งก็ได้นะครับ การทำสมาธิเนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับว่าคุณจะต้องนั่งพุทโธเท่านั้น กรรมฐานเนี่ยมีตั้งสี่สิบกองนะครับ แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถนัดไม่เหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือต้องหมั่นปฏิบัติให้ดีนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสวดมนต์ในทุกๆครั้ง ผมจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็คุณครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือก่อนนะครับ คุณพระรัตนตรัยเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ ก็ระลึกถึงท่านก่อนเสมอนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ระลึกถึงคุณบิดามารดานะครับ หรือบางคนเนี่ยบอกอาจจะบอกว่าเออไม่ไม่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ ก็งั้นก็ระลึกถึงคนที่เลี้ยงคุณมานะครับ บางคนอาจจะอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ย ก็ระลึกถึงคนที่เลี้ยงคุณมานะครับ ใครเลี้ยงคุณมาก็ระลึกถึงคนนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็คุณครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะครับอ่ะคุณนับถือครูบาอาจารย์ท่านไหนเนี่ยก็ระลึกถึงท่านไว้นะครับ แล้วพระคาถาเนี่ยก็จะศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเลยนะครับ และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราอยากรวยอยากให้มีโชคมีลาภเนี่ย ให้เราเนี่ยหมั่นทำทานตั้งแต่วันนี้นะครับ จะกี่บาทก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ กี่บาทก็ได้ หนึ่งบาทก็ได้ ห้าบาท สิบบาทได้หมดนะครับ ทำตามที่เราศรัทธา อย่าไปฟังกระแสสังคมนะครับ เพราะผมเคยได้ยินบางคนพูดว่า โอ้ยเงินน้อยๆอย่างนี้จะไปสร้างอะไรได้ คือเราต้องแยกแยะนะครับว่าบุญที่ได้กับเงินที่สร้างประโยชน์ได้ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ บางคนอย่างเงี้ยทำเป็นล้านเพื่อข่มคนอื่นอย่างเงี้ย บุญที่ได้ก็ไม่เยอะนะครับ แต่บางคนที่ทำแบบตั้งใจ หนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แต่ตั้งใจมากๆนะครับ ร่วมบุญกุศลอาจจะได้เยอะกว่าคนที่ทำบุญเยอะก็ได้ ฉะนั้นการทำบุญเนี่ยจะได้บุญเยอะบุญน้อยอยู่ที่เจตนาไม่ใช่จำนวนเงินนะครับ อย่าไปคิดว่าอุ้ยฉันทำน้อยจะไปได้บุญเยอะได้ไง อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคนที่รวยในปัจจุบันเนี่ยก็คือคนที่เคยทำทานมาในอดีต ส่วนคนที่จะรวยในอนาคตก็คือคนที่ทำทานในปัจจุบันนั่นเอง นะครับ ก็วิธีการสวดคาถานี้ให้คุณตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ อ่ะ สวดนะโมสามจบให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ที่คุณได้นับถือท่านอยู่ นะ อ่ะ พอระลึกท่านถึงท่านเสร็จแล้วนะครับ ให้สวดดังต่อไปนี้นะครับ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มหาละรวย สัพพสิทธิ พระวันตุเม จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานตามที่คุณต้องการนะครับ โดยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา แล้วก็คุณครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้ง นะครับ เช่นบางคนอยากรวยก็ขอให้รวย อยากค้าขายดีก็ขอให้ค้าขายดี อยากถูกหวยอยากมีโชคลาภ ก็ขอไปตามนั้น อยากได้อะไรนะครับ ตอนนี้ให้ตั้งจิตให้สงบ อย่าไปลังเลสงสัยว่าเอ้ยจะได้ไม่ได้ ตั้งจิตก่อนนะครับ แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะ ก็ตั้งจิตให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอคุณตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็อุทิศบุญกุศลให้กับคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ผู้ที่คุณเคารพนับถือนะครับ เมื่ออุทิศบุญกุศลเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณ นะครับ อ่า บางคนเนี่ย ก็อาจจะนอนเลยนะ ก็ก่อนนอนเนี่ยแนะนำว่าให้คุณเตรียมเงินเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้นะครับ ใครมีเท่าไหร่ไม่บังคับนะ ฐานะแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ บางคนสะดวก หนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท หรือเท่าไหร่ก็ได้ เอาที่คุณศรัทธานะครับ ก่อนนอนแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะนำเงินเนี้ยไปทำทานนะครับ อาจจะทำที่ไหนก็ได้นะครับ จะทำที่วัดหรือนอกวัดก็ได้ จะใส่พระบิณฑบาต ไปถวายสังฆทาน หรือไปถวาย มูลนิธิโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้หมั่นทำอย่างนี้บ่อยๆ ทำทุกวันนะครับ แล้ว ชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้นตาม ลำดับนะครับ อ่ะ ก็บอกไว้แล้วนะครับว่าต้อง ต้องใช้เวลานะ ไม่ ไม่ได้แบบว่า เอ้ย วันทำวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลนะครับ ถ้าคนที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยก็แปลว่าคือต้องเป็นคนที่เคยมีบุญมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่คนบุญหนักศักย์ใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อย่าไปท้อ อย่าไปเร่ง อย่าไปเครียดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าสวดมนต์ให้จบ อธิษฐานให้จบ แล้วก็เตรียมเงินที่เราตั้งใจจะไปทำทานนะครับ เพราะว่า คนที่อยากรวยเนี่ยต้องทำทานนะแต่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ที่เราไหวนะครับอย่าไปตามกระแสสังคมมากเพราะว่าสังคมจะชอบบังคับให้เราเอ้ยทำเยอะๆสิจะได้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เอาเท่าที่เราไหวนะครับเมื่อวันหนึ่งคุณมีฐานะดีขึ้นเดี๋ยวคุณจะอยากทำเพิ่มขึ้นเองนะครับก็ หลายๆอย่างเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ ต้องหมั่นทำความดีนะครับอ่ะพยายามเขาเรียกว่า เบียดเบียนคนอื่นให้น้อยที่สุดนะเพราะว่าปัญหาสังคมทุกวันนี้ที่เราเห็นนะบางคนเนี่ย ไม่ได้อยากไปหาเรื่องคนอื่นก่อนผมเข้าใจผมเข้าใจดีเลยจุดเนี้ยบางทีมีคนมาหาเรื่องเราก่อนนะครับก็ ขอให้ตั้งใจทำความดีก็แล้วกันนะครับบางครั้งเนี่ยคนเราอ่ะอย่างที่ผมเล่าไปนะว่า บางคนมันพูดไม่รู้เรื่องจริงๆนะไม่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าเราเป็นคนหาเรื่องคนอื่นเราก็ตั้งใจทำมาหากินทำการทำงานของเรานะแต่คนก็มาเบียดเบียนเราบางทีกับทางกายทางวาจาทางใจอย่างเงี้ยก็ปกป้องกันตัวตามสมควรก็แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้นะใครได้ผลยังไงมาแชร์กันต่อด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปสวัสดีครับผม